สวัสดีค่ะ มาม่าโอจากร้านเซญ่าช๊อปนะคะ วันนี้มาม่าโอมีนี่ แล้วก็นี่ค่ะ จะมารีวิวสองอันนี้นะคะ แอบในเทศกาลฮาโลวีนนะคะ อันนี้ชื่อว่า Monster Dolls นะคะ Mummy and Tummy ค่ะ ตัวนี้คือ Tummy นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Mummy ค่ะ เดี๋ยวจะขอรีวิว Tummy ก่อนนะคะ ถุงข้างบนก็จะมีเขียนว่า Monster Dolls นะคะ แล้วก็จะมีรูปผี นี่เยอะแยะเลย เป็นผีสีขาว แล้วก็มีรูปค้างคาว และข้างล่างเขียนว่า Mummy Tummy และข้างหลังนะคะจะเขียนว่า Happy Halloween แล้วก็มีลายแมงมุม แล้วก็มีค้างคาวนะคะ อันนี้เป็นของ Cutie Creative นะคะ จะมีสัญลักษณ์ของ Cutie Creative ตรงนี้นะคะ เป็นแถบสีทองทอง เขียนว่า Cutie Creative Collection C Since สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เป็นสีทองแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นสีทองทอง นี้เรามาแกะกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง นี่ นิ่มมาก ตัวมัมมี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นรอยเย็บรอบตัวเลยนะคะ นี่อันนี้ไล่มาเลยเย็บมาข้างหน้า แล้วก็มีรอยเย็บข้างหลังด้วย เป็นรอยเย็บสีน้ำตาล รอบตัวเลยนะคะ แล้วก็มีรอยเย็บสีดำ ลูกตาเป็นสีดำนะคะ นี่มีหัวใจเป็นสีแดงด้วย แล้วก็ข้างหลังนะคะ จะมีตัวอักษรนูนๆนะคะ เขียนว่า Cutie Creative ค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ให้ดูรอบๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ดูความสโลว์กัน สโลว์ขนาดไหน โอ้ย สโลว์มากเลย สโลว์มากเลย ค่อยๆพองขึ้นมา สโลว์มากเลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ สโลว์อ่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ หมดแล้ว โอ้ยังสโลว์อยู่เลย อ่ามาดูกลิ่น กลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นหอม หอมแบบหอมหวานหวาน กลิ่นหอมนะคะ อันนี้มีกลิ่นด้วย นี่ดูความสโลว์ สโลว์มากๆ กว่าที่จะออกมาได้ กว่าที่จะพองออกมาหมดนะคะ ยังสโลว์อยู่เลยอ่ะ อันนี้นะคะจะมีแต่ตัวตุ๊กตา จะไม่มีพวงกุญแจมาให้นะคะ จะมีแต่ตุ๊กตาอย่างนี้เลย อ่า อันนี้ขอวางลงก่อน พอจบจากทัมมี่แล้วนะคะ ต่อมาเราจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ มัมมี่กันนะคะ ถุงของมัมมี่จะเหมือนของทัมมี่เลย ก็คือข้างหน้าจะเขียนว่า Monster Dolls นะคะ แล้วก็เขียนมัมมี่ and ทัมมี่เหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ของ Cutie Creative ด้วยค่ะ เรามาดูตัวนี้กันนะคะ มัมมี่ เปิดดูกันเลยดีกว่า แตนแตน อ่า ลักษณะมัมมี่นะคะ จะหัวโตเหมือนกัน เห็นไหมคะ แล้วก็เป็นพันผ้าสีขาวทั้งตัวเลย นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะรอบๆ พันผ้าสีขาวทั้งตัวเลย ข้างหน้าจะมีเลือดสาดด้วย เห็นไหมคะ เป็นหยดเลือด น่ากลัวเนอะ แล้วข้างหลังก็จะเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ เป็นอักษรนูนๆนะคะ เป็น Cutie Creative ด้านหน้าลูกตาจะเป็นสีดำ แล้วก็มีแถบสีเขียวนะคะ นี่ แล้วก็ทางซ้ายนะคะ ลูกตาซ้ายจะมีแววตาด้วย เป็นแถบสีดำวาวๆขึ้นมา เป็นแววตาทางซ้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่า จะวาวๆทางซ้ายเป็นแถบสีดำนะคะ เป็นแววตาของมัมมี่ เรามาดูความสโลว์กันนะคะ ว้าว สโลว์มากเลย อีกรอบนึง สโลว์มากนะคะ หมดยัง มาดูข้างหลังบ้าง นิ่มมากเลยอ่ะ มาม่าโอบีบแล้วมันนิ่มจริงๆนะเนี่ย ร้อนมากเลย แล้วเรามาดูกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นหอมจะอ่อนกว่ากลิ่นนี้นะคะ คนละกลิ่นกันเลย อันนี้จะกลิ่นแบบ กลิ่นหอมแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะหอมแบบเหมือนลักษณะ เหมือนน้ำหอมอ่ะ แต่อันนี้มันจะหอมคล้ายๆกลิ่นเมลอนเลยอ่ะ อืม อันนี้มันจะหอมหวานกว่า มันจะหอมกลิ่นคล้ายๆเมลอน อันนี้จะหอมแบบอีกลักษณะหนึ่งเหมือนน้ำหอมอะค่ะ อันนี้จะกลิ่นคล้ายๆเมลอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวนี้นะคะ ยังสามารถเรืองแสงได้ด้วย นี่ ที่แถบสีเขียวนี้นะคะ ตรงเนี้ยพอเราปิดไฟ มันจะเรืองแสงได้ด้วยค่ะ นี่เลย แถบสีเขียวนี้นะคะ พอปิดไฟแล้วเรืองแสงด้วย ตรงตา ตาจะเรืองแสง ลูกตาไม่เรืองแสง เรืองแสงเฉพาะแถบสีเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีพวงกุญแจให้เหมือนกัน ก็คือไม่มีพวงกุญแจไข่ปลาหรือว่ามีปักกี้ให้ ไม่มีนะคะ จะเป็นตุ๊กตาเฉยๆ สำหรับวันนี้นะคะ มาม่าโอขอจบการรีวิว Monster Doll เพียงเท่านี้ ทั้งมัมมี่ แล้วก็ทัมมี่นะคะ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ต้องการถ้าเกิดใครต้องการคุยกับมาม่าโอและน้องเซญ่านะคะ ไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ